สวัสดีค่ะ Happy Thanksgiving ค่ะ วันนี้ Black Friday นะคะ ใครไปช้อปปิ้งบ้าง ถ้าจะช้อปปิ้งก็ให้คำนวณเรื่องรายได้ของตัวเองก่อนนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งจำเป็นที่จะช็อป ไม่ใช่ว่าอะไรที่ถูกอะไรที่มันลดราคาก็ซื้อมาแต่ไม่ได้ใช้เปลืองเงินเปล่าๆค่ะ ทีเนี้ย จะมาพูดเล่าเรื่องของลูกค้าให้ฟังนะคะ ก็คือตรงส่วนว่าเวลาจะซื้อบ้านเนี่ยนะคะ คือให้คำนวณก่อนเลยว่ารายได้ของเราเนี่ยเท่าไหร่ รายจ่ายของเราในบ้านเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คือเรายอมรับความเสี่ยงก็คือเราอ่ะสามารถที่จะผ่อนบ้านได้เดือนละเท่าไหร่ ก็คือรวม principal interest rate แล้วก็รวม property tax แล้วก็ home insurance แล้วก็คือถ้าใครดาวต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะรวม พี เอ็ม ไอ ก็คือเรื่องของ mortgage insurance เข้าไปด้วยนะคะ ให้คำนวณถึงตรงนี้ด้วย เพราะว่ามีลูกค้าของแพมบางคนได้ pre-approve สมมุตินะคะ maximum หกร้อย แล้วก็แต่เขาอ่ะไม่มองดูตัวเองว่าตัวเองสามารถที่จะผ่อนได้แค่ สามพัน ไม่เกิน สามพันห้าร้อย เหรียญต่อเดือน ทีเนี้ยก็ไปซื้อบ้าน maximum เลยค่ะ แล้วค่าผ่อนรวม property tax เนี่ยมันประมาณ สี่พันสองร้อย ต่อเดือน ซึ่งเขาชอบบ้านมาก แล้วก็ผ่าน inspection แล้วก็ขอให้ seller เนี่ยให้ seller assistant ด้วยทุกอย่าง perfect บ้าน perfect area perfect หมู่บ้านด้วย เพราะว่าขับรถไม่ไกลจากที่ทำงานแค่ สิบห้า นาทีนะคะ ทีเนี้ย เราก็พยายามถามย้ำลูกค้าแล้วว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหม คุณผ่อนไหวใช่ไหม เงินดาวเนี่ยพอไหม เขาบอกว่าพออาญาติจะให้เงิน gift นะคะ แล้วก็เงินเดือนเขาเนี่ยเท่านี้เท่านี้เท่านี้ไม่มีปัญหาในเรื่องการผ่อนบ้าน เราก็โอเคผ่านทุกอย่าง หนึ่งอาทิตย์ครึ่งผ่านไปนะคะ ยังไม่ถึงสองอาทิตย์เลย เริ่มเกิดอาการ cold feet เริ่มเกิดอาการเพิ่งคิดได้ว่าตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วสามารถที่จะผ่อนได้แค่ประมาณเดือนละ สามพัน ปะ สามพันสองร้อย สามพันห้าร้อย นี่ถือว่าแบบ stretch out too much แหละ ก็คือเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองไม่ไหว ทีเนี้ยก็หาทางออก เออไม่ไหวจะหาทางออกยังไง ก็คือไม่อยากได้บ้านหลังนี้แล้ว ก็คือพยายามหาเหตุผลทุกอย่างเพื่อที่จะ ไม่เอาบ้านหลังนี้ แพมในฐานะ buyer agent ใช่ไหมคะ ตัวนี้ แพมก็ถามเขาว่าบอกเหตุผลแพมตรงๆหน่อยว่ามันคืออะไรที่ไม่อยากให้ได้บ้านหลังนี้แล้ว ก็รู้ว่าเหตุผลที่ยูให้มาน่ะมัน make sense ได้ก็คือสามารถที่จะได้อ่า deposit money นะคะคือเงินมัดจำเนี่ยคืน แต่ก็คือแล้วแต่ seller ด้วยว่าถ้าเขา agree ที่จะอ่า offer ให้เราประนีประนอมเจอกันครึ่งทางเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ walk away ได้เลยเขาก็เลยยอมบอกเหตุผลแพมตรงๆว่าไม่ใช่สาเหตุอื่นเลย สาเหตุที่แท้จริงคือเพิ่งเริ่มคิดได้ว่าตัวเองเนี่ยผ่อนบ้านไม่ไหวใน ราคา สี่พันสองร้อย เหรียญต่อเดือน อืม แพมก็คิดในใจเห็นแล้วไหมล่ะ ก็คือเราพยายามบอกเขาทุกอย่างคิดค่าใช้จ่ายให้เขาทุกอย่างว่านี่คือมันจะประมาณนี้คุณไหวไหม ตอนอยากได้บ้านนี่ก็คือตื่นเต้นยอมทุกอย่างยอมจ่ายได้ แต่พอมีเวลามานั่งคิดมานั่งทบทวนแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยผ่อนไม่ไหว เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งแรกในการที่จะซื้อบ้านเนี่ย ให้คิดเลยว่าตัวเองผ่อนไหวเดือนละเท่าไหร่ ไม่เกินเดือนละเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เวลาขอ pre-approve จาก lender เนี่ย อย่าไปขอออนไลน์นะคะ เพราะว่าถ้าโดยเฉพาะถ้าเกิดเราทำงานเนี่ยเป็น self employed เป็นเจ้านายตัวเอง สมมุติว่าเป็นเจ้าของร้านเล็บ เป็นเจ้าของร้านอาหาร หรือว่าขับ Uber หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเป็น self employed หรือรับ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ไม่ใช่ ดับเบิลยู ทู นี่นะคะ ในการขอ loan เนี่ยจะมีความยุ่งยากมากในส่วนหนึ่ง การขอ pre approve จากออนไลน์เนี่ย เขาจะไม่รู้รายละเอียดของเรานะคะ แพมแนะนำว่าคนโดยเฉพาะ หนึ่ง ถ้าคุณเป็น first time buyer หรือ สอง ถ้าคุณเรื่องของการงานรายได้ของคุณนี่มีความซับซ้อนเนี่ยให้คุยกับ local lender ที่เขาเก่งๆ ที่เขามีความรู้ในการทำงานที่ ในการทำงานกับคนที่ทำงาน self employ เยอะๆนะคะ เพราะว่าการที่เขาถามเยอะ การที่เขาขอข้อมูลเยอะจากคุณน่ะมันเป็นสิ่งที่ดี อย่าไปกลัว เอาให้เขาดูเขาจะได้ให้คำแนะนำปรึกษาว่า คุณจะต้องเตรียมตัวยังไงในการซื้อบ้าน คุณจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง เพราะว่าไม่ใช่เดินทางไปถึงครึ่งทางอีก สองถึงสาม อาทิตย์จะปิด แล้วคุณก็เพิ่งรู้ตัวว่าคุณไม่สามารถที่จะซื้อบ้านได้ มันก็ทำให้คุณเสียเวลาทำให้คุณเสียใจทำให้คุณเสียความรู้สึก และก็เสียเงินด้วย อย่างน้อยล่ะ คุณก็เสียเงินค่า Home Inspection อาจจะเสียเงินค่า Appraisal ด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดร้ายๆเนี่ยก็คืออาจจะเสียเงินมัดจำไปด้วยนะคะ บางคนแค่ ห้าพัน บางคนเป็นหมื่น บางคน สองหมื่น นะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีในการซื้อบ้าน หวังว่าทุกคนคงจะช้อปปิ้ง Black Friday อย่างมีความสุข อย่าใช้เงินเยอะนะคะช็อปเฉพาะสิ่งที่ต้องการ Happy Black Friday ค่ะทุกคน อย่าลืมฝากไลค์ ฝาก Subscribe ให้แพมด้วยนะคะ แพมอยากให้ ข้อมูลนี้เป็นประโยชน์กับคนเยอะๆ แล้วก็อยากได้ Subscribe หนึ่งพัน สักทีก่อนสิ้นปี ฝากช่วยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ